สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ลานปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับพี่น้องครับ จะมาตามแนวทางข้ามโค้งครับพี่น้องครับ กับแสงทองพารวยครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแสงทองพารวยครับ
สวัสดีค่ะ ที่นี่วิถีชาวบ้าน channel กับวิถีเรียบง่ายนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะกับพาพี่น้องท่านผู้ชมมาอยู่ที่ลานพ่อปู่ศรีสุโธเนาะค่ะแม่ย่าศรีปทุมมาวันนี้มาจุดธูปขอโชคลาวพัฒนาข้ามโขงเนาะค่ะมื้ออื่นงวดประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเราไปจุดธูปขอโชคขอลาปู่กันเลยค่ะ
หลังจากแสงทองพารวยมาขอ
ค่ะ
เอ่อ
งวด
ครั้งที่เจ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับพอ
ครั้งที่เจ็ดแล้ว
งวดวันที่สามนี่แปดสองสี่ได้แปดสองสี่
เออแล้ว
แต่มาออกเมื่อเมื่อคืนนะครับพี่น้องก็แปดสองสี่สามตัวตรงเนาะ
ค่ะตรงๆเลยเนาะ ค่ะ
โอ้ยเสียดายดิเอฟซี
เออ
ก็คอมเมนต์มาบอกว่าเสียดายมากเลยออกไปออกตามกฎออกตามหลัง
แมนค่ะ
ครับแต่เมื่อนี้เขาจะไปขอสามตัวตรงๆ
ตัวตรงๆแมนค่ะ
จากปูและแม่แก้ว
ยา ค่ะ
อ่ะให้แม่แก้วกันบ่
ค่ะ
เอา
เอาในถวายแม่แก้วบ่
เออถวายแม่แก้วกันเลยวันนี้ไปจุดบนเราจะ
จุดตรงไหนจุดตรงนี้จุดตรงนู้น
ทนได้ไหมล่ะมันร้อน
ได้
เอาโอเคครับพี่น้องครับ
<laughs> เพื่อ เอฟ ซี ทนได้ <laughs> เพื่อ
เพื่อ เอฟ ซี ทนได้
เอฟ ซี ทนได้เสมอ
เบิ่งเจของให้ที่ของให้จังเบิ่งเบิ่งของก็จุดไว้นะใดนะ
เจ็ดเก้าแปดค่ะ
เจ็ดเก้าแปด
สวยอยู่ดิเก้าแปดออกไปแล้ว เมื่อวาน
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้แสงทองพารวยขอกับแม่แก้วก่อนแล้วจะค่อยขอกับปู่กับย่าครับพี่น้องครับ
แล้วกูไปเหรอกูไปแล้วเข้าไป
ครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับจะได้ขอให้เขาสามตัวตรงๆคือแปดสองสี่เด้อ
เก้าเก้าสี่สี่สองหก
บรรยากาศก็ฮ้อนซะเหลือเกินครับพี่น้องครับ
<coughs>
<coughs>
มาติดว่ะ
เป็นคันเป็นการเล็กที่เพื่อเรื่องนี้เป็นเจ้ามันเรื่องตัวไปเลยว่ามันจะเป็นร่มเล็กที่เป็น
จิตขอโชคขอลาภแม่แก้วไปด้วยกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ วันนี้ ลูกหลานก็ได้เดินทางมาขอโชคขอลาภ แม่แก้วเนาะค่ะ ขอ ให้แม่แก้วเปิดโชคเปิดลาภ อ่าลาวพัฒนามื้ออื่นให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามา รับชมคลิปนี้เนาะค่ะ ขอให้เขาสามตัวตรงๆขอให้เลขในธูปนี้ชัดเจน เฮงๆปังๆธูปแตกเนาะ
ครับ
ขอให้เขาไปงวดที่แปดแล้วเนาะงวดนี้เนาะ
ใช่
ค่ะขอให้แตกสามตัวตรงๆเด้อค่ะ
สาธุสาธุสาธุ อ่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญากินีศรีปทุมมาสุทธิเทวาปูเชมิทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิ ตาติยัมปิกายวาจาจิตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตัญจามหาลาโปปิโยนาคาคันทะปริตังสาธุสาธุสาธุ วันนี้ลูกได้เดินทางมาขอโชคขอลาภ ปู่กับย่า ขอให้เลขธูป อยู่ในมือของลูกนี่จุดออกมาแตกสามตัวตรงๆลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด้อค่ะ ขอให้เฮงขอให้ปัง แตกสามตัวตรงๆ สาธุ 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 เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปนะคะ โอ้ยหอนหอนหอน <laughs>
บอกวันนี้นะ ความ
สาธุเด้อปู่ ขอให้เลขธูป ออกมาชัดเจนสามตัวตรงๆขอให้ลูกหลานได้มีเงินมีทองได้สร้างน้ำทำบุญ สาธุ ลาวพัฒนามื้ออื่นเด้อสามตัวแตก
ครับพี่น้องครับรอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
รอลุ้นค่ะ รอลุ้นเลขธูปเนาะ
มืด
สามตัวปังสามตัวแตก
มืดยอดแสงมืด
ไม่เป็นไร ไม่ยอม ศูนย์ศูนย์เลย
มันมืดเลย ครับ ถ้าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเนาะ
โอ้ดีใจนะ ดีใจทุกครั้งที่ได้มาหาปู่นะคะ
ครับ
ปู่ใจดีนะคะพี่น้องเพิ่นงวดเพิ่นบอกว่างวดนี้จะให้สามตัวแตกค่ะ งวดมื้ออื่นนี่วันที่สิบสี่มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆเด้อค่ะงวดมื้ออื่นนี่ค่ะ จับเงินหมื่นเงินแสนเนาะเงินล้านไปด้วยกัน
ครับ
ขอบารมีปู่กับย่าเนาะค่ะปู่กับย่า อ่าเพิ่นใจดีนะคะพี่น้อง ขอหยังเพิ่นก็ให้เนาะค่ะ เพิ่นเมตตาสงสารเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้เฮงขอให้ปังเด้อค่ะ
วันนี้ก็ยิ่ง ทำคุณแม่ที่ดูแลอยู่ตรงนี้บอกว่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่
ว่าใช่มันเป็นวันพระใหญ่ปู่จะให้โชคใหญ่ค่ะ
ครับ
อืม
เราลุ้นติดตามไปด้วยกัน
ยังไงก็ปู่ให้แน่นอน แม่ที่ดูแลสถานที่ตรงนี้บอกมา
ครับ
รอรับโชคได้เลยนะคะพี่น้อง
ครับเราลุ้นเนาะ
ค่ะเดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ กระซ้ำละ
สามสามโมเมนต์เปลี่ยนออก
สามบ่เออ
เนี่ยครับ
สามยังไงมันคือแปดเลย
เออสาม แปดเลย
อ่าเราลุ้น เราลุ้นไปด้วยกันครับโบสามกับแปด
เออเราลงไปบางนั้นมาแอนมาแอนมัน
เนาะ เบิ้งยังสี่สามเบิ้งในกล่อง เบิ้งยังหนึ่งกับสามเบิ้งยังหนึ่งกับแปด
เนี่ย อ่ะครับพี่น้องครับเราลุ้นไปด้วยกันเนาะ
เฮ็ดจังได๋พนาจะน้อย
ไปใส่นะ โอ้ผมไปส่งป่าผมที่ไปเที่ยว อินเดีย
แตกผ่ากลางแล้วมั้ง
อืม
โอ้พี่น้องครับ
ธูปแตกอีกแล้วพี่น้อง
ธูปแตกผ่ากลางอีกแล้วจะเป็นตัวไหนเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรที่
เนาะ
เกิดขึ้นยากแห้งครับพี่น้องครับแต่ตัวนี้เกิดขึ้นแล้ว
ธูปแตกผ่ากลางเลย นี่ไงมาดูตรงกลางนี่เห็นไหมผ่ากลางเลยนะ
โอ้ แต่ตัวเลขเป็นตัวไหนเนาะ
น่ะตรงกลางไม่มีเลขเลยเนี่ยเลขอะไรก็ไม่รู้
ดูดีๆจับใส่ให้ดูดีๆด้วย
เดี๋ยว
โอ้แตกเหมือนตอนนั้นตอนนั้นแตกผ่า ตัวนี้ผ่าคนละซีกเนี่ย
อืม
ตอนที่พอเดือนได้หนึ่งหกศูนย์ศูนย์หก
ผ่าออกเลย
แม่ไปไหน
ให้แล้วนี่
วันนี้ขอย่าด้วยนะวันนี้
แตกเข่าตรงถ้าธูปแตกนะ
เออ
พลาดยากครับพี่น้องครับ
แต่ตัวที่สองที่มันเป็นอะไร
ศูนย์
ศูนย์บอก
ไม่น่าจะเป็นสอง เราไล่มาตั้ง นี่
เออเนาะใช่น่าจะเป็นสอง
เราไล่นี่
เอาแล้ว
ดูดีๆครับพี่น้องครับตัวไหนเนาะ
แล้ว
ดูช่วยกันเด้อ
ดูดีๆเด้อ
เอฟซี ครับ
ไม่ไม่
ดูดีๆน่าจะเป็น โอ้จะเป็นเอาอย่างแต่เนาะ โอ้ มันมันบ่แม่นเรื่องง่ายได้ที่ ธูปเห็นก็จุดแล้วเป็นร้อยเล่มบางอันก็ไม่
ไม่แตกเนาะ
ไม่แตกเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นเลขสองบ่
เรื่องยังบุญอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่จะไปหาเคลียร์ได้
เพราะตัวนี้นั่นนี่
เออเออ
ตัวนี้ขึ้นไปนี่ในหางเลขสองตรงนี้
อืม
อาจจะเป็นแปดสองไม่เก่ง
<laughs>
ไม่รู้อ่ะ ผมว่าให้ศูนย์
สองอะไร
ดวงไปดวงมันอ่ะ
น่าจะเป็นสองเลย โอ
อยากแห้ง้
เนาะ
สองเนาะ
โอ้แตกบ่เคยเห็นแตกง่างออกสิเลยเว้ย
แตกคากลางเลย
เออ
รอลุ้นสามเนาะ
แตกก็แตก
ศูนย์ ทำหัวนะเขามาศูนย์ ดูอาจารย์เป็นบางนาง
สองตัวกลางน่าจะเป็นสองเลย
อืมสองเลยนั่น
หายากนะนี่
อ่า
อืม
อืม
เหมือนที่มันที่ที่ให้ พอเดือนวันนั้นหนึ่งศูนย์หกศูนย์หก
แต่ของพ่อเดือนวันนั้นมันเห็นตัวเลขชัดไง
แต่มันมันแตก
อืม
เป็นทางเฉียงไง
อืมอันนี้มันแตกกลางเลย
แตกตัวนี้หมายถึงว่านี่คือแตกกลางเลยนะนี่
อันนี้บอกว่าขอให้ขอธูปแตกสามตัวแตกตรงกลางจริงนะเนี่ย
สามสามลูกแตก
<laughs> เออสามตัวแตกจริง
แตก ตัวที่สามอย่าอย่าอย่าแตกเด้อ
เอออีหลีสอง
อืมสอง
สองก็อีกสอง พอเป็นรอยต่ออย่างนั้นมาเลย
สอง แปดสองหนึ่ง
สีงามแท้
อาจารย์หนักเต็มเลย เอฟ ซี เอ้ย
โชคใหญ่เนาะ
แปดสองหนึ่ง
ถือว่าเป็นเรื่องที่บังเอิญมากแล้วเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยากเลย
ใช่
ผมว่าแปดสองหนึ่ง
บ่ หนึ่งประทันโพอยู่ครับพี่น้องครับ
อืม ถือมันตัวเดียวนี่แหละเว้ย
แมน
ของพอเดือนว่าเอาดอก
อาจารย์เบิดเลย
<laughs>
อาจารย์เบิดเลย ตัวเดียวนี่แหละวะ
อืม
ลุ้นไปนำกันครับ ตอนโทรศัพท์จะระเบิด
นี่มันหอนแน่ไง
ตอนแห้งครับ
แมน อืม สิตีเป็นยังไงล่ะบัดนี้
ยังน้อยเนาะตัวสุดท้ายเนาะ
สุดท้ายก็ เห็นตั้งแต่ทั้งเด้อผู้เลยยาย
เนาะให้ได้เบิ่งก่อน
ลูกหลานนะยังเปิกอยู่
อืม
แตกสวยด้วยนะ
แม่น
เนาะ แตกตัววายเลย
แตก แตกได้ขนาดเท่าเท่าเท่ากัน
เออสวยมากเลย สองนั่นแหละ
แปดสองหนึ่ง
แปดสองอะไรเนาะ
เปลี่ยนเหมือนกันขึ้นต้นด้วยเปียดทั้งสองอันนี้
อืม
นี่เราก็แตกของแท้ครับพี่น้องครับนี่ว่าแตกแท้
เนาะแตกของแท้อีหลี ของแท้
แต่ว่าตัวที่สามปู่จะให้ แบบไหนนี่
ยังไม่ผมอ่ะ
ยังเลย
ยังเลย
มันโผล่แล้วแต่ไม่รู้เป็นเลขอะไร
เอาแล้ววันนี้
เอาเลย
ถ้าตีได้ก็ได้สามโต อีหลี
จัดหนักจัดเต็มเลย
ถ้าถ้าถ้าตีได้อะ
เนาะ
ก็ได้สามตัว
แมน นั่นหายไปเลยไหม
หาร้อนไหมยังไม่หมด
แปดสองหนึ่ง
โอ้เป็นอะไรอะไรอีกเนาะ
แต่ค่อยมาแปดสองหนึ่ง
เก้า
เก้า
เออ
เก้านะ
เก้า
เราไปแล้วตัวเก้าแปด
คิดว่า
แปดสองเก้า
หรือเก้าหรือว่าเก้าจะมา
คิดว่านะ น่าจะเป็นเก้า เก้าสองสองเก้าก็ไม่ได้ออกนานแล้วนะ
แมน
แปดสองเก้า เก้าเนาะ
ดูในโทรศัพท์เลย
เก้าแล้วนั่น
เก้าแมน
เออเก้านั่นเก้า
เก้าชัดเจน โอ้ย
แปดสองเก้าสวยมากเลย
ก็แปลออกไปแล้วนะ
จัดหนักจัดเต็มเลย
ก็แปลออกไปแล้ว
เอาก็สองเก้าไงก็แปดสองเก้าไงสามตัวตรงเลยไง
ไอ้ อืมแปดสองเก้า
อืม
อืม โอ
เอาเอาละ
้ นี่ครับพี่น้องครับเป็นเรื่องที่ บังเอิญมากๆเลยครับพี่น้องครับธูปแตกผ่ากลางนี่ก็เรียกว่าผ่ากลางจริงๆเลย
เนาะ ของแท้นะพี่น้องนี่ของแท้
อืมของแท้ครับพี่น้อง แปดสองเก้าครับพี่น้องครับ
<laughs> อืม
ไปซื้อมาสองผล
แปดสองเก้า
อ่าครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะให้
ชัดเจนเนาะ
เอ่อสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
ตรงนี้น่าจะเป็นชัดเจนแล้วแปดสองแต่สองนี่ผ่ากลางแต่
อืม สองฝากลางจะเป็นสองสองไหม
อืม อืมไม่แน่ไม่แน่
เนาะ
เออ
ไม่แน่นะ
แกแยกให้
เอออาจจะเป็นข้างล่างสองสอง
ตรง ดูดีๆเลขแปดนี่แกแยกให้สมบูรณ์แบบเลย
ต้องดูดีๆ ใช่
แกแยกแกแยกให้สมบูรณ์แบบเลย
เพราะว่าเลขสองดูตรงดีนะตรงกลางมันจะเป็นเหมือนสองสองตัวนะ
อืมสองสองตัว
เออ อาจจะเป็น สองแปดสอง
อ่า เดี๋ยวสรุปเอาตามธูปเลย
อืม
แกให้ยังไงก็น่าจะออกแบบนั้นแหละ
ใช่สอง
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวพี่เขียนสรุปอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
แปดสองเก้า บอลนี่มาเบิ้ง เดี๋ยวเขาเห็นถูกบอลนี่ถูกแตกแบบนี้ นั่น
โอ้แบบนี้เห็นเคยเห็นแล้วก็เลยโอ้เฮ็ดตัวเลขได้แล้วบ่
อืม
สองเก้าบ่
แปดสองเก้าครับ
แปดสองเก้าเอองามให้
งามบ่
งามรู้สุดยอดเลย
เขียนไหมแปดสองเก้าอืมนี่แหละของแท้
แปด แปดเลย ครับพี่น้องครับหลังจากจุดธูปได้ธูปแตกผ่ากลางของแท้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้แสงทองบรวยสรุปตัวเลขให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเชิญครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปตัวเลขเลขธูปนะคะที่เราจุดขอโชคขอลาภปู่กับย่าได้เนาะค่ะเราจุดธูปได้ก็แปดสองเก้าเนาะค่ะดูดีๆแปดก็เหมือนสามนะคะพี่น้องคะ
เมียน
ให้พี่น้องอ่าพิจารณาเอาเนาะค่ะ อ่าแปดสองเก้าสองเก้าแปดสองเนาะค่ะถ้าตัดออกมาหรือว่าที่ตรงสองนี่เราดูตรงกลางเนาะตรงธูปมันแตกค่ะเหมือนเลขสองมันสองตัวแล้วก็เลยเขียนให้ เอฟ ซี ดูเนาะค่ะมันได้สองสอง ก็ได้ตามนี้ค่ะพี่น้องเลขสวยมากนะคะพี่น้องคะ ขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆเด้อค่ะลาวพัฒนามืออื่นจับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านไปด้วยกันเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน Channel กับวิถีเรียบง่ายด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนาะ เราต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เข้ากลับมาอ่ากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับ อ่า ช่องเนาะค่ะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้กับพี่น้องได้รับชมนะคะพี่น้องคะ อ่าท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมนะคะขอให้เฮงๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงถูกหวยลาวพัฒนาสามตัวแตกนะคะมืออื่นเฮงๆปังๆค่ะ
ครับเฮงๆปังๆคร
สัวัสดีค่ะ
บ